สี่งวดติดแล้วนะคะหลังจากที่ไปออกหวยกระแสแล้วก็งวดเมื่อสักครู่นี้เป็นเลขธูปพิเศษนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเป็นเลขธูปพิเศษอ่ะกดแชร์ให้อาจารย์ไอติมก่อนเลย สวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณมากมายนะคะขอบพระคุณมากมายเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันสักนิดหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวก่อนนะขออนุญาตรีวิวก่อนนะคะว่าสี่งวดติดมันได้มาจากอะไรยังไงบ้างนะคะอ่างวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาออกเลขธูปบวงสรวงคำชะโนดบนล่าง เก้าหนึ่ง กับ เก้าเจ็ด นะคะเมื่ออ่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี้นะคะส่วนวันที่ สิบหก พฤศจิกาออก เก้าสิบ นะคะเลขธูปหกเก้าศูนย์นะคะออก เก้าเก้าศูนย์ บนนะคะเก้าสิบ ตัวเจาะบนนะคะสลับเลขธูปนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาออก เก้าห้าหนึ่งสาม ตัวแตกเลขธูปนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะส่วนวันที่สิบหกตุลาคมออกเลขธูปสี่สี่ สองตัวล่างสี่สี่แล้วก็ข้างบนออกสี่สี่หกนะคะจุดธูปได้สี่ห้าสี่นะคะตัวเลขได้สี่สี่นะคะสองตัวเบิ้ลนะคะอ่ะโอเคก็คือทั้งหมดแล้วสี่งวดติดแล้วงวดนี้นะคะอาจารย์ไอติมขอมาบอกกันเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบตัวเลขได้เงินกลับบ้านปีใหม่กันนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะใครอยากเข้ากลุ่มจริงๆของอาจารย์ไอติมอ่ะเดี๋ยวปักหมุดให้เลยนะคะจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะต้องบอกก่อนนะเป็นเพียงแนวทางแห่งความเชื่อแล้วก็ศรัทธาต่อองค์พญานาคราชนะคะเว็บที่ใช้ชื่ออาจารย์ไอติมไปแอบอ้างก็เยอะมากๆนะคะเยอะเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆกำลังกำลังทยอยกันเข้ามาเดี๋ยวเราจะพูดไปเรื่อยๆก่อนรอเพื่อนๆเข้ามากันสักนิดนึงก่อนนะคะก่อนนะคะอยากให้คนดูครบสักแบบขอคนละหนึ่งแชร์ให้อาจารย์ไอติมหน่อยได้ไหมคะขอคนละหนึ่งแชร์ให้อาจารย์ไอติมหน่อยนะคะอยากจะได้แบบสักหมื่นแชร์จังเลยอ่ะอยากจะได้สักหมื่นแชร์จังเลย <laughs> อยากจะได้สักพันแชร์อ่ะเดี๋ยวพันแชร์ให้อาจารย์ไอติมหน่อยสิพันแชร์หน่อยใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะคะใครมีอ่า Facebook ส่วนตัวคน follow เยอะๆนะคะก็เปิดสาธารณะให้หน่อยนะคะเลขธูปที่จุดได้ที่บ้านอ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะคะหลายๆคนอาจจะแบบส่งลูกเข้านอนอยู่นะคะเดี๋ยวงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหก นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะคะสามมันจะแปลงเป็นแปดก็ได้นะคะหกแปดก็ได้แต่ตัวที่ชอบมากที่สุดและตายตัวมากที่สุดเลยกับเลขธูปก็คือตัวนี้เลย นะคะ แคปหน้าจอนะคะเลขนี้ลงไว้ให้ในกลุ่มแล้วและเลขนี้จะลงไว้ในหวยกระแสด้วย on air วันที่สิบสองนะคะ on air วันที่สิบสองนี้นะคะเพราะฉะนั้น เลขนี้คุณจะไปเห็นในรายการหวยกระแสด้วย เลขนี้นะคะจะจะไปเห็นในรายการหวยกระแสด้วยทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะ สามตัวนะคะสามตัวมี แปดสองสาม สองสามหก สองแปดหก แปดสองสามสองสามหกและสองแปดหก สองตัวนะคะคุณเล่นไปเลยค่ะสองหกสองสองหกสองสาม และสามหก นะคะงวดนี้ชอบเลขหก โดยเฉพาะหลักหน่วยสองตัวล่าง อ่ะอันนี้เริ่มแบบซอยย่อยแล้วนะคะมีเข้ามีหลุดนะทุกคนอย่าว่ากันนะ มีเข้ามีหลุดนะคะอ่างวดก่อนนู้นนะคะออกทางเลข เรือนนาคา สองตัวบน แล้วก็ออกเลขธูปสองตัวล่างหนึ่งสี่ นะคะ ธูปจุดแค่สองสองดอกนะดอกที่อยู่เรือนนาคาที่จะไปออกรายการหวยกระแสซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่า ธูปเนี่ยจะจุดสองดอก แล้วสองดอกเนี้ยจะไปอยู่ในรายการหวยกระแสทั้งสองดอกเลย นะคะ จะไปอยู่ในรายการหวยกระแสทั้งสองดอกเลยคือจุดที่นี่แล้วก็ไปจุดที่คำชะโนดนะคะเราก็ต้องพึ่งพาในดินแดนพรหมประกายโลกด้วยแล้วสองสองธูปเนี้ยจะจะไปอยู่ในรายการหวยกระแสแต่ว่าหลังๆเนี่ย จะแยกเป็นสองสองส่วนคือธูปที่จุดในเรือนนาคาตรงเนี้ย จะไปอยู่ในรายการหวยกระแสก็คือหนึ่งดอก ส่วนดอกที่เป็นอยู่คำชะโนดจะออกไม่ทันเพราะเราไปถ่ายรายการก่อน นะคะไปถ่ายรายการก่อนเนี่ยวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี้ยไปถ่ายรายการหวยกระแส วันที่สิบสองเนี้ยจะต้องไปบวงสรวงแล้วเพื่อที่จะไปเอาเลขธูปละไปบวงสรวงขออนุญาตซับปู่ซับย่าละอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเลขธูปที่คำชะโนดมันไปอยู่ในรายการหวยกระแสไม่ทันก็เลยจะเป็นเลขพิเศษ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะจุดธูปสองดอกนะคะจุดธูปสองดอกนะทุกคนเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันนะคะอ่า บางงวดมันอาจจะออกเรือนนาคาบางงวดมันอาจจะออกคำชะโนดบางงวดมันอาจจะออกควบกันบนล่าง นะคะงวดล่าสุดไปออกเลขธูปคำชะโนดอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคือเราต้องงดดราม่ากันนะคะตรงนี้อ่ะแคปหน้าจอ นี่เลย รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหก เลขธูปขออนุญาตฟันที่เลขธูปและไม่เปลี่ยนแปลงไม่ดัดแปลงเป็นตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเพราะมีความมั่นอกมั่นใจมากๆมีความมั่นอกมั่นใจมากๆว่าสองหก สามหกและสองสามคือตัวชอบมากๆยังไงคือมีความมั่นอกมั่นใจนะคะขออนุญาตไม่แปลงเลขธูปใดๆเพราะงวดนี้ขออนุญาตให้ตรงตัวกับเลขธูปเลยเพราะเป็นเลขที่ตรงใจและเป็นเลขธูปที่ เป็นตัวเลขที่โดนสะกิดมา เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเลขอายุอ่าสามหกนะสามหกเลขอายุสองหกเลขอะไรฮะสองตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์ใครที่ได้รับสีผึ้งของอาจารย์ไอติมแล้วไปดูเลขเบอร์โทรของอาจารย์ไอติมที่หน้าพัสดุได้เลย ว่ามันตรงจริงไหมนะคะเบอร์โทร นะคะลงท้ายด้วยสองหกจริงไหมคุณลองไปดู นะคะคุณลองไปดูนะคะเพราะพัสดุก็คือใส่ใส่เป็นเบอร์จริงของอาจารย์ไอติมไปเลยนะคะส่วนสองสามตรงกับวันเกิดของอาจารย์ไอติมก็คือเกิดวันที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกา มันวนอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือขออนุญาตไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะ สามตัวนะแปดสองสาม สองสามหกและสองแปดหก อ่า อ่ะใครอยากเข้ากลุ่มเข้านะคะลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งสีผึ้งไปให้ เดี๋ยวส่งสีผึ้งไปให้นะคะทุกคนค่ะอ่า นี่เลยนะคะอ่ะขอให้ทุกคนรวยๆ สี่พัน คนดูที่ดูอยู่ตรงนี้ดีใจมากๆเลยนะคะที่หลายๆคนมารู้จักกับอาจารย์ไอติมเป็นครั้งแรกหรือรู้จักตามสื่อต่างๆนะที่แบบว่าสื่อต่างๆหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเอาไปลงไปเผยแพร่กันสำหรับตัวเลขไปแบ่งปันกันและทำให้รู้จักอาจารย์ไอติมขึ้นมาอันนี้ต้องขอบพระคุณมากมายสำหรับสื่อโซเชียลต่างๆโดยเฉพาะลอตเตอรี่พลัสนะฮะคุณน็อต ขอบพระคุณมากมายเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับรายการหวยกระแสด้วยนะฮะที่ทำให้รู้จักอาจารย์ไอติมเรือนนาคาสายมูเศรษฐีนะฮะและก็หลายๆคนก็เกิดการสวดมนต์เยอะขึ้น ทำตามในสิ่งที่ มันเป็นมันมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากขึ้นนะบางคนแบบสวดมนต์เยอะขึ้นนะบางคนแบบเข้าวัดทำบุญเยอะขึ้นมันเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยนะคะ มันเป็นเรื่องราวดีๆมากเพราะฉะนั้นก็คือ ถือว่าเราเป็นบุญที่สัมพันธ์ต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือทำต่อไปนะคะส่วนใครที่ดูไม่ทันดูย้อนหลังนะคะในค่ำคืนนี้เลขรัฐบาลไทยทุกอย่างมีเข้ามีหลุดการเสี่ยงโชคขอให้เป็นการเสี่ยงโชคที่มีสีสันและอรรถรสในชีวิตเราอย่าเกิดดราม่า มีเข้ามีหลุดมีหลุดมีเข้าเพราะไม่มีใครอยากรู้ได้ว่าเลขตัวไหนมันจะมาหรือจะหลุดเพราะฉะนั้นคือเอาเป็นแนวทางเลขธูปที่อาจารย์ไอติมมีความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชแล้วจุดธูปตรงเนี้ย ให้ท่านได้คลายทรัพย์มาแล้วมาแบ่งปันกันบางงวดอาจท่านอาจจะไม่ปล่อยบางงวดอาจจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะปล่อยมาแล้วสี่งวดติดงวดที่ห้าท่านอาจจะปิดแล้วก็ได้มันไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับกำลังบุญของเราที่เรานั้น จะสร้างพลังบุญได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเรามีบุญสวดมนต์เยอะสร้างวัดเยอะทำบุญ ฝึกจิตฝึกใจของเราให้มันมีอานิสงส์ผลบุญมากยิ่งขึ้นค่าคลื่นพลังงานทุกอย่างมันก็จะตรงกับท่านท่านก็จะรับรู้ได้ว่าเอออีนี่มันทำบุญเยอะนะมันสมควรที่จะที่จะให้มันละ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะอันนี้เราพูดพูดพูดกันภาษาชาวบ้านนึกออกไหมฮะบางคนว่าโอ๊ยขี้ถี่มากเลยไม่บุญไม่ทำสวดมนต์ไม่สวดเลย แต่นั่งรอแบบว่าเมื่อไหร่เราจะมีโชคมีลาภเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่มต้นนะฮะมันก็จะไม่มีวันที่เราจะได้โชคเล็กโชคใหญ่ดังนั้นก็คือเราต้องเริ่มต้นในการที่เราจะต้องสวดมนต์ การสวดมนต์ได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการที่เราไปทำบุญที่วัดนะคะอันนี้ก็คือต้องบอกเลยนะคะเพราะมันขึ้นอยู่กับค่าพลังงานจิตใจเราสวดมนต์ปุ๊บนะฮะมาขอพรองค์พญานาคสวดมนต์ปุ๊บขอพรองค์เทพที่เราศรัทธา มันจะเกิดเป็นพลังบุญนึกออกไหมคะดวงขึ้นดวงตกมันไม่มีนะคะดวงขึ้นไม่มีดวงตกไม่มีมันมีแต่ดวงบุญนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหมั่นสร้างบุญด้วยการสวดมนต์ง่ายๆเลยนะคะอ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันที่สิบหกธันวาคมนี้แล้วก็วันที่สิบสองธันวาคมเรามีนัดกันที่คำชะโนด อย่าเพิ่งซื้อจนหมดแม็กอย่าเพิ่งซื้อจนหมดกระเป๋านะคะรอเลขธูปคำชะโนดก่อนเพราะเลขธูปจะมีสองดอกสองเซตเราไปเอาบุญแล้วก็ขอโชคจากองค์พญานาคราชก่อนนะคะวันนี้อาจารย์ไอติมขอตัว